สวัสดีครับท่านผู้ชม เราพบกันตอนเช้าเช่นเคยครับศิลป์ออนทัวร์ครับ วันนี้เรามาถ่ายร้านขาย ข้าวเหนียวปิ้งนะครับ ข้าวเหนียวปิ้งทั้งปิ้งทั้งไม่ปิ้งตอนเช้าตลาดเพชรอารีนะครับ นี่ข้าวเหนียวปิ้งของสาวใต้นะครับ ปกติเขาแกก็จะมาสองคนกับยายนะครับ แต่วันนี้ยายไม่มา
ขายข้างหน้า ขายทำไมอ่ะ
เดี๋ยว
มัดละ10 บาทค่ะ กล้วยจ้ะ
หอมครับ
ข้าวเหนียวปิ้ง
มีข้าวเหนียวปิ้ง มัดละ10 บาท มีทั้งกล้วย มีทั้งเผือก มีทั้งมันนะครับ นี่ครับขายดีครับตอนเช้า แก น้องก็ขายคนเดียวขายไม่ทัน ปกติยายก็จะมา แต่นี่วันนี้ยายยังไม่มาครับ วันนี้ยายเตรียมของไว้พรุ่งนี้ตอนเช้าเป็นวันพระ
มีผัดไทยค่ะสปาเกตตี้มีนะคะ
ขยา อันนี้แบบ ข้าวต้มมัดนะครับ นี่ครับมัดละ10 บาทครับ เวลาปิ้งแล้วมันจะหอมอร่อยครับข้าวเหนียว อันนี้ก็ร้านขายผัดหมี่นะครับ ผัดหมี่มี5 อย่าง มีผัดหมี่ซั่ว มีผัดหมี่ชมพูหมี่แดง แล้วก็ ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ แล้วก็ ผัดไทย แล้วก็ผัดมาม่านะครับ ขายตอนเช้าเหมือนเดิมครับตลาดเพชรอารี
สปาเกตตี้ก็มีค่ะ
แล้วก็ร้านข้าวต้มเครื่องด้วยนะครับ ร้านข้าวแกง ร้านขายผลไม้สอปอก มีหมดมีทุกอย่างครับ ตอนเช้าตลาดเพชรอารีมาได้เลยนะครับ ของถูกที่นี่ตลาดเพชรอารีนะครับ
ที่นี่ที่เดียว ที่นี่ที่เดียวค่ะ
มีที่เดียวครับ ของถูกที่สุดในตลาดเพชรอารีตอนเช้าครับ ผัดหมี่นี่ห่อละ25 บาทนะครับ ห่อหนึ่งกล่องหนึ่งกินได้อิ่มเลยนะครับ มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่ง หมี่ซั่ว
แวะได้นะคะ ที่นี่ตลาดเพชรอารีแพรกษาค่ะ ผ่านไปผ่านมาแวะอุดหนุนแม่ค้าได้นะคะ เวลาวันพระมาใส่บาตรกันได้ค่ะทุกคน พรุ่งนี้จะเข้าพรรษาแล้วนะคะ